วันนี้มาเจอกับโอเหมือนเดิมนะคะ ทาง horahoro โอมากับดวงก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนแรกกันเลยก็แล้วกันนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อยุ้ยนะคะ
ดวงชะตาณปีปัจจุบันตั้งอยู่บนฐานที่ชื่อว่าฐานจักรพรรดินะคะเปรียบเสมือนกับชีวิตของเราในปีนี้นะคะ คือคิดกันใหญ่ใจต้องนิ่ง อาจจะต้องบู๊อาจจะต้องฝ่าฟัน อะไรก็ตามที่คาดคิดคาดหวังมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าให้มันประสบความสำเร็จได้ง่ายๆ แบบไม่ต้องเหนื่อยเนี่ยบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ มันต้องบู๊มันต้องสู้หนักกว่าที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมีแนวโน้มแบบนั้นบ้างไหมคะ
แนวโน้มค่ะเพิ่งรู้วันนี้เลย
เอาเพิ่งรู้วันนี้เลยเหรอ
แล้วมีแนวโน้มที่จะแบบเขาเรียกว่าเลื่อนขั้นหรือว่าอะไรบ้างไหมคะหรือว่ายังอยู่ในระดับนี้ไปก่อน
เลื่อนขั้นเนี่ย ปีที่แล้วไม่ได้เลื่อนเหรอคะ ปีที่แล้วมันโดดเด่นเหมือนกันนะ เรื่องของการเลื่อนเนี่ย
เออใช่ปีที่เราก็เพิ่งเลื่อนนี่หว่าอ๋อใช่มันไม่ใช่
แต่อย่างเดียวอะอย่างเดียวที่มันอาจจะติดขัดมันมีดาวมรณะ ซึ่งดาวดวงนี้เนี่ยมันได้ไปลงอยู่ในดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะของคุณยุ้ยนะ <laughs> ก็เลย
เออใช่ใช่ใช่ขอขั้นนิดนึงดิ
ไม่ห่วงเรื่องอื่น
คุณยุ้ยเหมือนเคยถามเมื่อเดือนสองเดือนก่อนนะเรื่องความรักปะที่ถามในไลฟ์สดอะ
ใช่ค่ะ
มันมีดาวมรณะเข้ามาโคจรในเรื่องของความรัก มันไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่ในเมื่อมันเกิดแล้ว มันแก้ไขได้ไหม แก้ไขได้ ในเวของโอนะ โอมองว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์อะทำไมอะเพราะอะไรรู้ปะแอบกระซิบคุณยุ้ยนะ โอเองก็มีดวงความรักเป็นมรณะเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยโอก็เลยพยายามศึกษาเราจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาตรงนี้ได้ไหม ซึ่งได้ คู่แท้ของคุณที่จะคบกับคุณได้อันดับแรกเลยนะคะ เขาจะต้องเป็นคนที่แก่กว่าค่อนข้างจะเยอะมาก
90
อ่า
ว่ามันไม่ใช่แบบมันว่าอ่ะตาก็แก่แล้วตาก็ไม่ไหวอันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ไม่ใช่นะไม่ขนาดนั้น
อยู่คนเดียวเหรอ
ผิวสวยมาก หน้าใสมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ออกแนวคิ้วๆนะ
ยูบอกสเปคยูจะเป็นอย่างเงี้ยขาวๆตี๋ๆหวานๆเหมือนตุ๊ดเลยยูเป็นคนแบบเลือกเยอะมากอ่ะเออเวลาเลือกใครแล้วเวลาคบเราก็จะทุ่มกับเขามากเป็นชะนีสายเปย์แต่ก็จะ อกหักทุกครั้งประมาณเนี้ย ไม่ได้คาดหวังเรื่องการความรักอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มีก็ได้แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไร
แต่ผมเสนออย่างเดียวนะครับ
แล้วสุด
ถ้าเป็นไปได้โสดดีกว่าครับมันจะ
ค่ะ
เพราะผมก็มีปมมาแล้ว
ไปไหนพี่เอก
เขาเสนออย่างนี้ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วค่ะ
คือพูดตรงๆเลยเว้ยว่าพี่เสนอทุกคนว่าโสดดีที่สุดครับถามว่าทำไมดูดิ2-3 วันก่อนเนี่ยโอ้โห
ขึ้นหัวข้อด้วยนะช่วงบ่นเมีย
โอ้จริงๆแล้วจะรู้ว่านรกมีจริง
<laughs>
ชื่อออยนะคะก็รู้จักกับหมอโอ คือติดตามพี่แบ็คลิซี่เคทอะค่ะ
ดวงชะตาได้รับอิทธิพลจาก ดาวมหาอุดดวงชะตาของคุณเนี่ยมันมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกับเรื่องของการต่างชาติโดยความเป็นตัวตนของเราอะค่ะในเรื่องของความคิดในเรื่องของจิตใจเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความคิดแบบ เหมือนเป็นคนรุ่นใหม่อันนี้ปัจจุบันคุณออยทำงานเกี่ยวกับด้านไหนอยู่อะคะ
เป็นครูค่ะ เห็นไหมหมอโอทายถูกนะคะได้วิชาเอกคือภาษาอังกฤษค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่พอมันเข้ามาสู่ในดาวมหาอุด ในสิ่งที่มันเคยดีมันเริ่มจะไม่พอใจอีกต่อไปแล้วถ้ามองภาพตัวเองที่เป็นคุณครูแล้วสอนเกี่ยวกับเรื่องภาษาแบบนี้คือมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแต่ถ้าอยู่แบบนี้อีก10 ปีต่อไปข้างหน้า มันจะมีความสุขจริงๆหรอ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ความรัก status ปัจจุบันโสดหรือว่ามีคู่ค้า
มีคู่ค่ะ
แต่ดาวความรักมันไม่ค่อยดีแฮะความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่าคนสองคนอะไรก็ตามที่มันเป็นหนทางใหม่ๆมันจะนำพาไปสู่เรื่องราวที่ดีกว่าเสมอโอพูดแค่นี้ก็แล้วกันจ้ะพี่เอกพูดอะไรไหม
ก็ เป็นโสดดีที่สุดครับ
<laughs> อย่าถือสานะคนนี้เขาพูดมาทุกคนเลยค่ะคุณออยตอนนี้เขากำลังมีความทุกข์ใจ
อืม จริงไหมคะ
กลายเป็นว่าคุณออยต้องมาช่วยรับฟังปัญหาของ พี่เอกของเราหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะชื่ออายนะคะอายุ22
ปีนี้ค่อนข้างจะเครียดมีฟีลความรู้สึก
เป็นค่ะ
ปั่นป่วนแบบนี้ไหม
แล้วหนูเป็นโรคซึมเศร้าด้วยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ล่าสุดหนูก็เพิ่งเลิกกับแฟนไปค่ะ
สำหรับคนคนนี้เนี่ยสาเหตุหนึ่งนะคะเพราะว่าในดวงปีนี้เนี่ยเราจะได้เจอกับคู่แท้ของเราคนใหม่แล้วนะคะก็เลย
ค่ะ
เหมือนกับคนที่จะมีเกณฑ์คู่แท้เนี่ยในหนทางความรักเนี่ยเราจะต้องโสดก่อนสิ่งหนึ่งที่พี่โอจะแนะนำนะคะมันอาจจะฟังดูตลกนะแต่คุณอายลองวิเคราะห์ข้อมูลด้วยตัวของคุณเองนะคะเวลาที่มีคนมาจีบในช่วงระยะเวลาไล่เลี่ยกันให้คุณเลือกคนที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
number two ค่ะ คนที่มาที่หลังอ่ะพี่เอกมีอะไรจะทิ้งท้ายน้องไหมคะ
เป็นโสดดีที่สุด
<laughs>
<laughs>
สวัสดีค่ะชื่อแจ๊ดนะคะ
ดวงชะตาในปีปัจจุบันได้รับอิทธิพลจากดาวราหูค่ะมีทั้งด้านที่ดีแล้วก็ไม่ดีเกิดขึ้นอยู่ในปีเดียวกันเลยนะคะในปีนี้เนี่ยมันมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของคนที่จะเข้ามาโกงดังนั้นในปีนี้เนี่ยถ้ามีคนมาขอยืมเงิน
ค่ะ ไม่เคยให้เงินใครยืมเลยค่ะเพราะอะไรคะไม่มีตังค่ะถ้าแบบบอกมายืมเงินบอก
อ้าว
แต่ว่าอย่างที่สองเลยคือที่เป็นข้อห้ามอยู่ก็คือเป็นเรื่องของการไปลงทุนทำธุรกิจกับคนอื่นๆนะคะมีการไปลงทุนกับผู้อื่นอันนี้ก็คือยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ในด้านที่ดีเนี่ยก็คือปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่ตัวของคุณเองเนี่ยมีความคิด
ค่ะ ค่ะ
ในบางสิ่งบางอย่าง ทุกคนแบบเบรกทันทีว่าอย่าแต่ตัวเราเองเนี่ยกลับรู้สึกว่าอ้าวก็ทำไปทำตอนนี้ แล้วจะทำตอนไหนอะแล้วมันก็มีใจมีพลังไฟอย่างถึงที่สุดเลยกำลังจะบอกคุณแจ๊ดว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องที่เราตัดสินใจเนี่ยบอกเลยนะมั่นใจในตัวเองไปเลย
ใช่ค่ะ
เดินเกียร์หน้าเลย
แจ๊สทำเป็นเหมือนร้านป่ะเป็นหมาล่าหมาล่าหม้อไฟอะค่ะร้านแจ๊สชื่อร้านว่าล่าบาร์นะคะล่ามาจากภาษาจีนว่าเผ็ด
อืม
ส่วนบาร์ค่ะก็เหมือนบาร์มีเหล้ามีอะไรอย่างเงี้ยขายค่ะ
โอเคอ่ะพี่เอกมีอะไรทิ้งท้ายไหมคะ
เป็นโสดดีที่สุดครับผม
ก็ถือว่าได้คำตอบเป็น อะไรนะคะไม่ค่ะมันต้องมีคนใน อะไรนะ
<laughs>
ผมพูดเลยครับผมยังความเดิมครับเป็นโสดดีที่สุดครับ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
โอเคค่ะขอบคุณหมอโอมากนะคะ
ได้
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเฮงเฮงปังปังรวยรวยบ๊ายบ
ครับ
ค่ะ
าย
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
สาธุค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ